ทางการงาน
สวัสดีครับ หมอวุฒิลูกอีสานครับ มื้อนี้พามาเก็บเห็ดอยู่ที่ทางมาอำเภอเต่างอยนะครับผม พากันมาเบิ่งเห็ดเผาะนะครับผม จั่งใดก็ฝากติดตามช่องหมอวุฒิลูกอีสานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เห็นแล้วดิ มาเด้อพี่น้องเอ้ย มาเก็บเห็ดเผาะนำกัน เห็ดเผาะออกแล้ว คนบ่ทันมา มันยังน้อยๆ อยู่ โอ้ย เนาะ ดอกอ่อนๆ ซะละ เบิ่งหม่องนี้บัดนี้ เจ้าเบิ่งบ่ ข่อยสิพาเบิ่งเห็ด นี่ เห็ดเผาะคันมันเกิดมันสิแตกจั่งซี้ล่ะ นี่ โอ้ย โอ้ย เบิ่งแหน่ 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 พุ้นนะ พุ้นนะ แตกบ่ทันสุด เห็ดออกเนาะ เบิ่ง เบิ่งหม่องนี้ นี่ สวยงาม เอาเบิ่งบาดนี่ พุ้นนะ มีแต่ใหญ่ๆ เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด พุ้นนะ พุ้นนะ มีผู้เฝ้าให้พร้อม